Leman Russ คือรถถังต่อสู้หลักของ Astra Militarum และเป็นหนึ่งในรถถังที่มีจำนวนมากที่สุดของ Imperium of Man มันถูกสร้างโดยคำนึงถึงความยืดหยุ่นในการปรับแต่ง รวมถึงความทนทาน เพื่อให้สามารถรับมือกับสภาพแวดล้อม และภัยทุกรูปแบบของจักรวาลในยุค forty-first Millennium รถถังที่ต่อมาจะเป็นที่รู้จักกันในนาม Leman Russ คาดว่าถูกพัฒนาขึ้นในช่วง Dark Age of Technology และต่อมาแบบแปลนของมันก็ได้สูญหายไป เช่นเดียวกับเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างในยุคนั้น จนกระทั่งช่วงการเดินทัพของ Emperor of Mankind ในการรวมมนุษยชาติทั่วจักรวาลให้เป็นหนึ่งอีกครั้ง เอส ที ซี หรือแบบแปลนในการผลิตรถถังรุ่นนี้ก็ได้ถูกค้นพบในช่วง The Great Crusade แบบแปลนของรถถังถูกค้นพบโดยกองทัพของ Space Marine Legion ที่ หก เหล่า Space Wolves และเพื่อเป็นการให้ความเคารพต่อวีรกรรมครั้งนี้ เหล่า Mechanicum จึงได้ตั้งชื่อให้กับรถถังรุ่นนี้ตามผู้นำของกองทัพ Legion ที่ หก ราชันหมาป่า Leman Russ ไม่นาน รถถัง Leman Russ จำนวนมากก็ถูกผลิตและส่งไปยังกองทัพต่างๆของ The Great Crusade รวมถึงถูกใช้ในสงคราม Horus Heresy โดยฝั่งที่ภักดีและถูกใช้โดยฝั่งของคนทรยศเช่นกัน ซึ่งมันก็ได้ปฏิบัติการต่อเนื่องมายาวนานจนถึงยุคปัจจุบันที่เราสามารถพบเห็นพวกมันได้บ่อยที่สุดในทัพของ Astra Militarum หรือ Imperial Guard แขนงต่างๆ ถึงแม้จะมีความเร็วที่ต่ำ รถถัง Leman Russ ก็มีเกราะป้องกันด้านหน้าที่สามารถทนทานอาวุธหลายรูปแบบของศัตรูของมนุษยชาติได้ สำหรับเกราะด้านข้างและด้านหลังจะมีความหนาที่น้อยกว่า เนื่องจากต้องคำนึงถึงน้ำหนัก และเป็นการลดภาระของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ของมันยังสามารถใช้เชื้อเพลิงเผาไหม้ได้เกือบทุกรูปแบบ ตั้งแต่โพรมีเทียม แก๊สโซลีน หรือแม้แต่น้ำมันสำหรับประกอบอาหาร ซึ่งถึงแม้จะมีประสิทธิภาพไม่เท่ากัน ก็สามารถใช้แทนกันได้ในสถานการณ์ที่จำเป็น Leman Russ ต้องใช้พลรถถังในการปฏิบัติการ สี่ คนด้วยกัน ได้แก่ พลขับ พลโหลดกระสุน พลปืน และผู้บังคับบัญชา หากที่ด้านข้างของ Leman Russ มีการติดตั้งป้อมปืนเพิ่มเติม ก็ต้องมีการเพิ่มพลรถถังขึ้นมาอีก สอง คนสำหรับปืนแต่ละข้าง โดยป้อมปืนที่อยู่ด้านหน้าจะถูกควบคุมโดยพลขับ ป้อมปืนหลักของ Leman Russ สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายรูปแบบ ซึ่งก็จะทำให้ชื่อเรียกของรุ่นแตกต่างกันออกไปตามอาวุธที่ติดตั้ง โดยรุ่นที่ถูกติดตั้งด้วยปืนใหญ่มาตรฐาน Battle Cannon ที่สามารถรับมือกับศัตรูหุ้มเกราะหรือทหารราบได้อย่างเท่าเทียม จะถูกเรียกง่ายๆว่า Leman Russ Battle Tank ส่วนรุ่นอื่นๆ จะมีการติดตั้งอาวุธที่เฉพาะทางมากขึ้น เพื่อรับมือกับศัตรูรูปแบบต่างๆ สำหรับตัวอย่างรุ่นได้แก่ Leman Russ Demolisher อีกหนึ่งรุ่นที่สามารถพบเห็นได้บ่อย โดยมีจุดสังเกตที่ปากกระบอกปืนที่สั้นและใหญ่ กระสุนของปืน Demolisher Cannon เพียงแค่หนึ่งลูก ก็สามารถที่จะทำให้อาคารทั้งอาคารถล่มลงมาใส่หัวของศัตรูที่หลบอยู่ภายในได้ไม่ยาก โดยแลกมากับระยะการยิงที่สั้นกว่าปืนใหญ่รูปแบบอื่นๆ รถถังรุ่น Demolisher ส่วนใหญ่จึงมีหน้าที่เคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ป้อมปราการหรือบังเกอร์ของศัตรูให้ได้มากที่สุด เพื่อปลดปล่อยพลังทำลายของ Demolisher Cannon ในระยะประชิด นอกจากนั้นมันยังถูกใช้บ่อยๆในสนามรบในเมือง เพราะว่าคุณไม่ต้องห่วงเรื่องศัตรูที่อาจจะซ่อนตัวอยู่ในอาคารบ้านเรือน หากไม่มีเหล่าอาคารบ้านเรือนนั้นแต่แรก Leman Russ Vanquisher ที่มีการติดตั้งปืนใหญ่ที่เป็นขั้นเหนือกว่าของ Battle Cannon ด้วยลำกล้องที่ยาวกว่าทำให้มันสามารถยิงในระยะไกลด้วยกระสุนต่อต้านรถถังความเร็วสูง ซึ่งสามารถเจาะทะลุเกราะของรถถังฝั่งศัตรูไปจนถึงเจาะทะลุเกราะของไททันที่ไม่มี Void Shield ป้องกัน มันจึงมีหน้าที่หลักเป็น Tank Hunter ในการตามล่าและทำลายรถถังของฝั่งศัตรู แต่ว่ารถถังรุ่นนี้ก็กลายเป็นรุ่นที่หายากมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะดาว Forge World ที่มีชื่อว่า Trigus ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเดียวของปืนใหญ่รุ่นนี้ ปัจจุบันได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกออร์ค Leman Russ Punisher ที่ถูกติดตั้งด้วยปืนใหญ่ Gatling Cannon เพื่อรับมือกับเหล่าทหารราบของฝั่งศัตรู และยังเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีอัตราการยิงสูงที่สุดของ Imperium of Man ซึ่งถึงแม้อาจจะไม่สามารถเจาะเกราะของรถถังฝั่งศัตรูได้ มันก็มีความสามารถในการฉีกร่างของฝูงซีโนให้เป็นเสี่ยงๆได้อย่างง่ายดาย Leman Russ Executioner มาพร้อมกับปืนใหญ่ Plasma Destroyer ซึ่งกินพลังงานสูง และจำกัดระยะการปฏิบัติการของรถถังลง อาวุธพลาสมาเป็นอาวุธที่มีชื่อเสียงในพลังทำลาย แต่ก็ต้องแลกมากับความไม่เสถียร ถึงแม้ว่ามันจะมีช่องระบายความร้อนอยู่ที่ทั้งสองข้างของตัวปืน แต่เนื่องจากถูกติดตั้งอยู่ภายนอก มันจึงมักจะได้รับความเสียหายจากการต่อสู้อยู่บ่อยๆ พลรถถังของรถถังรุ่นนี้จะไม่ได้มาด้วยความสมัครใจ และมักจะสละรถถังทันที หากเห็นแววว่าอาวุธพลาสมากำลังจะล้มเหลว แต่ก็มีพลรถถังบางกลุ่มที่อาสามาปฏิบัติหน้าที่ในรถถังรุ่นนี้โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะความบ้าหรือความโง่ รถถัง Leman Russ Executioner ที่มีทีมที่สามารถดึงประสิทธิภาพสูงสุดของมันออกมาได้ จะถูกนับเป็นหนึ่งในอาวุธที่น่าเกรงขามที่สุดในสนามรบ Leman Russ Exterminator ที่มีการติดตั้งปืน Twin Link Auto Cannon ที่มีอัตราการยิงที่สูง และมีความสามารถในการเจาะทะลุการป้องกันของศัตรูที่สวมเกราะขนาดเบา ยกตัวอย่างเช่นพวกออร์ค ในยามฉุกเฉิน ผู้บังคับบัญชาบางคนก็ได้ใช้มันเป็นอาวุธต่อต้านอากาศยานแทน ซึ่งมันก็มีข้อจำกัดจากมุมยิงที่ต่ำของป้อมปืน และต้องมีการสร้างเนินเสริมเพื่อช่วยยกหัวของรถถังให้เงยขึ้น Leman Russ Eradicator มาพร้อมกับปืนใหญ่ Eradicator Nova Cannon ที่ยิงกระสุนระดับหัวรบ Sub-Atomic แรงระเบิดของมันสามารถสร้างคลื่นกระแทกที่กวาดล้างสิ่งกีดขวาง รวมถึงศัตรูที่หลบอยู่ด้านหลังให้ราบเป็นหน้ากอง มันจึงถูกใช้ในการเคลียร์ศัตรูในพื้นที่ป่ารกทึบ หรือสนามรบในเมือง แต่หัวรบพิเศษของมันนั้นก็ไม่เสถียร และมักจะเกิดการระเบิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจในขณะที่กำลังทำการโหลดกระสุน อย่างไรก็ตาม เหล่าผู้บังคับบัญชาส่วนใหญ่ก็ได้ทราบถึงเปอร์เซ็นต์ของรถถังที่ถูกทำลายด้วยตัวเองอยู่แล้ว และนับมันเป็นความสูญเสียที่อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ตราบใดที่มันสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้มากกว่า สำหรับรุ่นของ Leman Russ ยังมีอีกหลายรุ่นที่อาจจะพบเห็นได้ไม่บ่อยนัก หรือแม้แต่ไม่มีเหลืออยู่แล้วในยุคปัจจุบันของ forty-first Millennium อย่างรุ่น Leman Russ Incinerator ที่มีการติดตั้งปืน Twin Linked ระดับ Volkite ขนาดใหญ่ ซึ่งในปัจจุบันนั้นขั้นตอนในการผลิตและการบำรุงรักษาได้สูญหายไปจนเกือบหมด นอกจากการเปลี่ยนอาวุธหลักแล้ว ตัวถังของรถถัง Leman Russ ก็ได้ถูกดัดแปลงให้ทำหน้าที่อื่นๆ อย่าง Bombard สำหรับการยิงสนับสนุนระยะไกล หรือรถถังแอตลาสที่มีหน้าที่ในการกอบกู้รถถังคันอื่นๆที่เสียหายในสนามรบ กองรถถัง Leman Russ มีบทบาทที่สำคัญในแผนการรบของ Imperial เสมอ ในการเคลื่อนทัพสำหรับการโจมตีครั้งใหญ่หลายๆ ครั้ง ก็จะประกอบไปด้วยขบวนรถถังที่กระจายออกไป เพื่อสร้างแนวรบความยาวหลายกิโลเมตร ก่อนที่จะเคลื่อนตัวไปด้านหน้า เพื่อบดขยี้ศัตรูภายใต้ตีนตะขาบของพวกมัน Leman Russ นับร้อยที่ติดตั้งอาวุธรูปแบบต่างๆ ซึ่งจะปฏิบัติงานร่วมกันเพื่อเสริมจุดอ่อนของรถถังแต่ละรุ่น รวมถึงเหล่าทหารราบที่ช่วยปกป้องจุดอ่อนด้านหลังของเหล่ารถถัง ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายของพวกมัน ที่ถึงแม้อาจจะเทียบกับเทคโนโลยีของเหล่าซีโนไม่ได้ แต่ความง่ายในการผลิตก็ทำให้อิมพีเรียมสามารถมั่นใจได้ว่าในเกือบทุกสนามรบ พวกเขาจะมีรถถังมากกว่ารถถังของฝั่งศัตรูอยู่เสมอ ซึ่งก็ตรงกับหลักการการต่อสู้ของ Imperial Guard ที่จะใช้อำนาจการยิงและตัวเลขในการต่อกรกับเทคโนโลยี หรืออำนาจมืดของเหล่าศัตรูแห่ง Imperium การปรากฏตัวของรถถัง Leman Russ ในสนามรบก็สามารถเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารราบของ Imperial Guard ไม่ว่าจะเป็นตอนที่พวกมันผ่าสนามรบที่โชกเลือดเพื่อป่นการป้องกันของศัตรูที่ขวางหน้า หรือตอนที่พวกมันตั้งแนวป้องกันเพื่อยั้งศัตรูไม่ให้เข้าไปถึงกองปืนใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง ด้วยความยืดหยุ่นที่เชื่อถือได้ Leman Russ จึงเป็นหนึ่งในอาวุธและอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่ผู้บังคับบัญชาของ Imperial Guard จะสามารถใช้เพื่อมีชัยเหนือศัตรู ข้ามีทัพ Imperial Guard ทั้งหมดภายใต้บัญชาของข้า กองทหาร ห้าสิบ กอง Drop Troops หน่วยพรางตัว ทัพยานยนต์ กองร้อยรถถัง วิศวกรการต่อสู้และกองปืนใหญ่เคลื่อนที่ ทหารจำนวนกว่าครึ่งล้านนาย และรถถังกับปืนใหญ่อีก สามหมื่น คัน ทั้งหมดภายใต้คำสั่งของข้า Emperor โปรดมอบความเมตตาให้กับใครก็ตามที่โง่พอที่จะขวางทางข้า เพราะว่าข้าจะไม่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ พบกับผมพี่มิกคนเดิมนะครับ สำหรับวิดีโอรูปแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่เราจะมาโฟกัส unit แต่ละตัว ของจักรวาล โฟร์ตี้ เค ก็หวังว่า format วิดีโอเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ผมเนี่ยสามารถทำวิดีโอออกมาได้บ่อยมากขึ้นนะครับ ถ้าพูดจริงๆเนี่ยคือช่วงนี้คือติด โฟร์ตี้ เค หนักมากนะครับสำหรับ Leman Russ เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน unit ที่ผมชอบที่สุดในจักรวาลนี้เลย อยากจะถามว่าเพื่อนๆที่มี Leman Russ นะครับชอบรุ่นไหนมากที่สุดนะครับสำหรับผมเนี่ยชอบรุ่น Demolisher สุดครับ เพราะว่ามันเป็นรถถังตัวพระเอกในนิยายเรื่อง Steel Threat นั่นเอง แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยรถถัง Leman Russ ของผมนะครับยังอยู่ในกองหมักหมมอยู่เลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เล่น Imperial Guard นะฮะ สำหรับวิดีโอวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดคุณมี unit อะไรที่อยากให้ผมไป cover เนี่ยก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ ผมชื่อพี่มิก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ